สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆกับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อ
But I can hear raindrops tap dancing on the roof. It's like they're calling out, don't lose your youth, 'cause I could stay inside and
ใครกันนะที่จะเป็นแฟนคนถัดไปของคุณ จะใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่ในใจหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หัวข้อนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนโสดที่อยากสละโสดมากๆ หรือว่าคนที่อาจจะมีคนคุยมีคนอยู่ในใจนะคะ แล้วก็อยากจะสละโสดเหลือเกินอยากมีแฟน อยากรู้จังว่าใครกันนะที่จะมาเป็นแฟนของคุณในอนาคตนะคะ จะใช่เขาคนนั้นหรือเปล่าที่คุณนึกถึง หรือจะไม่ใช่อะไรเลยนะคะ หรือจะไม่ใช่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 4 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ที่เป็น 4 กองเนี่ย เพราะวันนี้เรามาในธีมของ JWC Junior Young Web Master Camp ครั้งที่ 12 ค่ะ วันนี้เนี่ยควีนขอชวนน้องๆทุกคนนะคะ น้องๆม.ปลายทั้งหลายนะคะ ตั้งแต่ม.4 จนถึงม.6 หรือคนที่ กำลังจะขึ้นปีหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นยังอยู่ม.6 อยู่นะมาสมัครค่าย JWC กันค่ะ ใครที่เป็นเด็กม.ปลาย อยากจะลองสัมผัสประสบการณ์การสร้างเว็บไซต์นะคะ ลองนึกถึงพวก Google YouTube พันทิปเด็กดีนะคะ เว็บเหล่านี้นะคะก็คือเว็บไซต์ที่ออนไลน์อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต และน้องๆคนไหนนะคะที่อยากค้นหาตัวตน หรือว่าอยากจะรู้ว่าเฮ้ยฉันจะเหมาะกับด้านแบบ webmaster หรือเปล่านะคะ ด้านทำเว็บไหมเนี่ย ค่ายนี้ตอบโจทย์ทุกคนมากเลยค่ะ และอีกอย่างนะ ใครที่เป็นสายมูนะคะ ใครสายมูต้องชอบแน่ๆค่ะน้องๆค่ะ เพราะค่ายนี้เนี่ยมาในธีมของ กำหนดโชคชะตาค่ะ เราจะมาสร้างไพ่ โชคชะตาด้วยตัวของเราเองนะคะ ใครที่อยากกำหนดโชคชะตามาร่วมสร้างคำทำนายของตนบนไพ่แห่งโชคชะตาทั้ง 4 สาขาแห่งวงการดิจิทัล ได้แก่ Content Design Marketing และ Programming ค่ะ รวมแลกเปลี่ยนความคิดกับผู้กำหนดโชคชะตาด้วยกัน สร้างสรรค์คำทำนายบนไพ่พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ในการทำเวิร์กช็อปสุดเข้มข้นมาค่ะ น้องๆม.ปลาย อย่าลืมมาจอยกันนะคะ รับสมัครค่ายวันนี้จนถึงวันที่ 24 มิถุนายนนี้ และค่ายจัดวันที่ 8-10 กรกฎาคมนี้ค่ะ สมัครได้เลยนะคะ ที่ลิงก์เว็บไซต์ด้านล่างค่ะควีนจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับนักเรียนม.ปลายค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่ามีโอกาสนะใครที่เรียนมหาลัยนะคะ เดี๋ยวจะมีค่ายใหญ่นะเป็นค่าย YWC ซึ่งเป็นค่ายที่ควีนเคยอยู่เองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมีมาอีกเดี๋ยวจะมาป่าวประกาศเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนฟังนะคะ วันนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะมีไพ่อยู่ทั้งหมด 4 กองนะคะ ซึ่งมาในธีมของ JWC Thailand นะคะ โดยในกองแรกนะคะ ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเป็นคนสีเขียวนะคะ คุณใส่เสื้อสีเขียวค่ะ ชื่อว่า The Content นักวีผู้บอกเล่าอนาคต นี่คือกองที่ 1 ค่ะ ใครรู้สึกถูกใจอันนี้นะคะ เลือกได้ค่ะ อันที่ 2 นะคะ คือ The Marketer นักพยากรณ์ผู้ทำนายอนาคตค่ะ และกองที่ 3 นะคะ ทีมที่ 3 ค่ะ คือทีมดีไซเนอร์นะคะ ใครชอบออกแบบใครชอบตกแต่งนะคะ จิตรกรผู้แต่งแต้มอนาคตค่ะ นี่คือกองที่ 3 นะคะ และกองสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะ คือคนที่กำลังหมกมุ่นในการอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ โปรแกรมเมอร์นั่นเองค่ะ จอมเวทผู้สร้างสรรค์นะคะ รับบทเป็นหมอแปลกหนึ่ง Doctor Strange นะคะ รักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้เลยค่ะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารัก ได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ I do appreciate a lot ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนด้วยนะคะ และถ้าหากว่าน้องๆม.ปลายคนไหนอยากจะจอยค่ายนี้นะคะ JWC อย่ารอช้าค่ะ จัดเต็มเลยนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะทุกคนเห็นแล้วมี Content Marketer Designer Programmer ค่ะ เลือกได้เลยนะคะ เลือกที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณเลยค่ะ So if you are ready เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคำทำนายเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ So let's get started ค่ะ
Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom. I yawn at the display. Third meeting of the day. But I can hear raindrops tap dancing on the roof. It's like they're calling out, don't lose your youth, 'cause I could stay inside and type away inside. Oh, make today just a little less mundane. Oh, I could stay inside and type away inside. Oh, take today, go dancing in the rain. Yeah.
Ooh, oh, na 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 na. Ooh, oh, oh, na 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 na. Ooh, oh, na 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 na. Ooh, na na na. Ooh, na na na.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่1นะคะทีมที่1ค่ะ The Content นะคะใครก็ตามที่เลือกนักกวีผู้บอกเล่าอนาคตค่ะนี่คือการอ่านของคุณนะคะเดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าใครกันนะที่จะเป็นแฟนคนถัดไปของคุณจะใช่คนที่คุณอยู่ในใจหรือเปล่าค่ะควีนได้ทำการเปิดไพ่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มีไพ่ให้ดูนะคะก็ฟังคำทำนายไปแบบเพลินๆละกันนะคะแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะอยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะสำหรับพลังงานทั้งหมดที่ได้รับนะคะก็ต้องบอกเลยว่าแฟนคนถัดไปของคุณค่ะจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะคะเขาจะเป็นคนชิลๆสบายๆรักการผจญภัยนะคะเขาน่าจะเป็นคนชอบออกเดินทางชอบไปท่องเที่ยวแล้วก็ชอบลองอะไรใหม่ๆค่ะเขาดู innocence ในบางครั้งนะคะแต่ในบางครั้งเนี่ยเขาก็ดูเก่งกาจเหลือเกินนะคะเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเขาจะเป็นคนที่อาจจะทำงานฟรีแลนซ์นะคะหรือว่าจะเป็นคนที่รักสนุกสนานค่ะคำพูดและน้ำเสียงของเขานะคะจะมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะเขาจะเป็นคนที่รู้จักพูดนะคะรู้จักเอาใจรู้จักการเข้าอกเข้าใจคนแล้วเขาก็จะเข้าอกเข้าใจคุณแล้วก็ เห็นอกเห็นใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคนรักที่ดีมากๆเลยค่ะแต่ at the same time เนี่ยเขาเป็นคนที่ เหมือนลมอะค่ะสายลมปลิวไหวไปเรื่อยๆเนาะพัดพาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะยึดให้เขาอยู่กับที่เป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยค่อนข้างยากนะคะแต่ถึงอย่างนั้นค่ะถ้าสายลมคนนี้ได้รักใครเขาจะรักจริงมากๆนะคะเพียงแต่ว่าก่อนที่จะได้เขาเป็นแฟนเนี่ยตัวเราอะค่ะต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่รักอิสรภาพและเขามีจิตวิญญาณที่อิสระเสรีนะคะการไปบังคับผูกมัดกับเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไม่โอเคแต่ถ้าเขาเป็นคนรักของคุณเขาจะเป็นคนรักที่ให้อิสระกับคุณแล้วก็ทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะคำพูดและน้ำเสียงของเขาเนี่ยสามารถทำให้คนฟังตกหลุมรักได้ไม่ใช่แค่เฉพาะกับคุณนะคะแต่อาจจะเป็นคนทั่วไปด้วยแต่อย่างที่บอกเนี่ยถ้าเขารักใครคือเขาจะรักจริงมากๆเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะเวลาที่คุณกับเขาได้สบตากันค่ะหัวใจก็จะเต้นรัวใจนุ่มฟูไปหมดเลยนะคะเพราะว่ามันมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆค่ะและอีกอย่างนะคะเขาน่าจะเป็นคนที่เซ็กซี่ดูดีหุ่นดีหุ่นแซ่บมากๆด้วยนะคะฟังแล้วน่าตื่นเต้นนะคะและเขาก็อาจจะมีเรื่องบนเตียงที่เก่งด้วยนะคะอย่างนี้ก็คือครบหมดทุกอย่างนะต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่าเขาเป็นคนที่รักอิสระเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะไปบังคับเขาไม่ได้นะเขาจะทำตามใจตัวเองเฉยๆนะคะแต่ถ้าคุณรับตรงจุดนี้ได้ คุณจะได้หัวใจของเขาไปนะคะ บุคคลคนนี้นักกวีผู้บอกเล่าในอนาคตค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 2 นะคะ The Marketer ค่ะ นักพยากรณ์ผู้ทำนายอนาคต และนี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ใครกันนะที่จะเป็นแฟนคนถัดไปของคุณ จะใช่คนที่คุณอยู่ในใจหรือเปล่าค่ะควีนได้ทำการเปิดไพ่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มีไพ่ให้ดูนะคะ ก็ฟังคำทำนายไปแบบเพลินๆละกัน แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ สำหรับพลังงานทั้งหมดที่ได้รับนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าแฟนคนถัดไปของคุณนะคะ บอกแบบนี้เลยค่ะว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้เจอค่ะควีนเห็นกลิ่นของการไปมูเตลูมาค่ะ บางคนนี่เป็นสายมูอย่างเต็มที่เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะนำพาให้คุณได้เจอกับคนคนนี้ค่ะ เขาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณนะคะ เป็นคนที่คุณอธิษฐานขอพรไว้ และอาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจก็ได้นะคะ แกกรุบมากๆเลยค่ะ เขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจเหมือนกับอยู่บ้านนะคะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นผ่อนคลาย รู้สึก กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง มันทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นหากว่าคุณเป็นคนขี้อาย บุคคลคนนี้จะทำให้คุณสบายใจมากพอที่คุณจะเป็นตัวของตัวเองให้เขาเห็นนะคะ มีโอกาสค่อนข้างสูงนะคะ ที่คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่บุคคลในครอบครัวของคุณนะคะ ชอบมากๆ ปลื้มมากๆ พาเข้าบ้านปุ๊บเชียร์เลยนะคะนะ เป็นคนที่แค่สบตาครั้งแรกก็ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วยกันนะคะ และหัวใจของคุณเนี่ยก็จะรู้สึกนุ่มนวลและฟูฟ่องเวลาที่ได้คุยกับเขานะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆ และเขาก็รักครอบครัวมากๆเลยนะคะ และ at the same time เนี่ยเขาเป็นคนที่ตามใจคนรักนะคะ เขาพร้อมที่จะทำให้คนรักเนี่ยยิ้มได้ ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้ เหนื่อย ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอึดอัด เขาก็จะทำให้นะคะ อะไรให้ได้ก็ให้อะไรให้ไม่ได้ก็ค่อยๆคุยกันไปนะ แต่เขาเป็นคนที่มีเหตุมีผล และเขาก็เป็นคนที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะสำหรับบุคคลคนนี้ ไหนดูซิใช่คนในใจของคุณหรือเปล่านะคะสำหรับนายนักพยากรณ์ผู้ทำนายอนาคตค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เลือกดีไซเนอร์นะคะ จิตรกรผู้แต่งแต้มอนาคตค่ะ นี่คือการอ่านของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ใครกันนะที่จะเป็นแฟนคนถัดไปของคุณ จะใช่คนที่คุณอยู่ในใจหรือเปล่าค่ะควีนได้ทำการเปิดไพ่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มีไพ่ให้ดูนะคะ ก็ฟังคำทำนายไปแบบเพลินๆละกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะสำหรับพลังงานทั้งหมดที่ได้รับนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าแฟนคนถัดไปของคุณนะคะลุ้นกันใหญ่เลยนะว่าเป็นใครนะคะ บอกเลยค่ะว่าเขาเป็น soulmate เป็นคู่แท้เป็นคู่ชีวิตของคุณแน่นอนชัวร์ๆเลยนะคะเขาเป็นคนที่แค่มองตาก็รู้ใจเข้าใจกันได้แม้ไม่ต้องเอ่ยคำใด ๆออกมาค่ะ เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่insecure มาก่อน แต่พออยู่กับคนเนี่ยเขาทำให้คุณรู้สึกสบายใจอะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยแม้ว่าเฮ้ยทั้งคุณและเขาอะจะไม่ได้คุยกันก็ตาม แม้จะอยู่ภายใต้ความเงียบงัน แม้แชทจะไม่ค่อยตอบโต้กัน แต่เหมือนคุณรู้สึกปลอดภัย คุณรู้สึกว่าเขาซื่อสัตย์กับคุณ เพราะว่าเขาเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์มากๆเลยนะคะ มีโอกาสที่บุคคลคนนี้เนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างสูงค่ะ อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือว่าทำอาชีพพวกนักบินอะไรเงี้ยค่ะ ก็โดดเด่นด้วยเหมือนกันไกด์อะไรเงี้ยนะคะ เขาเป็นคนที่ อาจจะมีความใจร้อนนิดๆด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นนายทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้กองผู้พันอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่เขาจะเป็นคนผิวเข้มกว่าคุณนะคะ หรือถ้าว่าเขาเป็นชาวต่างชาติเนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาติโซนแบบอิตาลีนะคะโซนฝรั่งเศสอังกฤษนะคะ จีนอะไรเงี้ยสิงคโปร์มาเลเซียค่อนข้างโดดเด่น หรืออาจจะมีแขกที่หลุดมาด้วยอะไรเงี้ยจากตรงนี้นะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ ถ้าได้คุยกันนะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไวมากๆคือหมายถึงว่ามองตาก็ตกหลุมรักกันแล้ว แล้วมันก็แบบเฮ้ยมันทุกอย่างมันไปไวมาไวบางคนแบบแอบแซบกันก่อนด้วย แต่ใดๆก็คือการตกหลุมรักกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลันแต่มันทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย และนั่นแหละค่ะคือคนที่จะเป็นแฟนคนถัดไปของคุณ จิตรกรผู้แต่งแต้มอนาคตนั่นเองค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 4 นะคะ ใครก็ตามที่เลือก The Programmer ค่ะ จอมเวทผู้สร้างสรรค์นะครับภาพของ Dr. Strange เนี่ยลอยมาเลยนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า ใครกันนะที่จะเป็นแฟนคนถัดไปของคุณ จะใช่คนที่คุณอยู่ในใจหรือเปล่าค่ะควีนได้ทำการเปิดไพ่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มีไพ่ให้ดูนะคะ ก็ฟังคำทำนายไปแบบเพลินๆละกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ อยากบอกกับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษา การโค้ช การเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะสำหรับพลังงานทั้งหมดที่ได้รับนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าแฟนคนถัดไปของคุณค่ะ เขามีโอกาสค่อนข้างสูงมากเลย ที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณในรูปแบบของกัลยาณมิตรค่ะ หมายความว่าในอดีตชาตินะคะทั้งคุณและเขาเนี่ยได้มีดวงชะตาต้องกันมานะคะ ในฐานะเพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ผูกพันกันมาหลายภพหลายชาติเลยนะคะ คนคนนี้ค่ะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ เพื่อนสนิทของคุณ เพื่อนข้างบ้านค่ะ หรืออาจจะเป็นคนใกล้ตัวที่คุณรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่คุณกับเขาอาจจะเริ่มความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ เขามีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติด้วยค่ะ อันนี้ก็เด่นเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นชาวอเมริกาสำหรับบางคนญี่ปุ่นจีนอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็คือค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะควีนจะบอกแบบนี้ค่ะว่าในความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากการเป็นมิตรภาพที่ดีก่อนค่อยๆคุยกันไปในฐานะเพื่อนค่ะ แต่ว่าคิดว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนแล้วมันจะได้ออกจาก friend zone หรอบอกเลยว่าเคสของคุณเป็นเคสที่ rare ค่ะ เพราะถ้าหากว่าใครที่แอบชอบเพื่อนอยู่นะคะหรือว่าจะได้เพื่อนมาเป็นแฟนเนี่ยคุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะคะ คุณจะได้ออกจาก friend zone แล้วก็ไปเป็นแฟนกับเขานะคะ เริ่มจาก friend zone ละสุดท้ายกลายเป็น fan zone นะคะ น่ารักกรุบเลยค่ะ ในขณะที่ทั้งคุณและเขานะคะ คอยพูดคุยกันให้ความช่วยเหลือกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเนี่ยจะก่อตัวขึ้นในหัวใจของคนทั้งคู่ค่ะ และในที่สุดนะคะ พวกคุณทั้งคู่ค่ะ ก็จะเป็นคู่หูแล้วก็คู่รักที่หลายคนอิจฉาเลยนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คนที่เป็นแฟนคนถัดไปของคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับในแวดวงของคุณด้วย หรือว่าเป็นคนที่เพื่อนของคุณแนะนำให้รู้จักค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปแบบช้าๆ เริ่มต้นเหมือนปลูกต้นไม้นะคะ แต่ eventually แล้วต้นไม้ต้นรักต้นนี้เนี่ยก็จะเบ่งบานนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะก็จะเป็นทั้งคู่หู best friend แล้วก็เป็น lover ที่หลายคนเนี่ย Amazing แล้วก็ยกให้เป็นแรงบันดาลใจเลยนะคะ และนี่คือจอมเวทผู้สร้างสรรค์ของคุณค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.